รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่เหมาะสำหรับกับผู้ชมทุกเพศทุกวัย
Starberry.
ข่าวบันเทิงดีๆมาแล้วค่ะ วันนี้เจพร้อมเสิร์ฟความแซ่บกับข่าวฮอตประเด็นฮิตที่คุณผู้ชมจะต้องร้องว้าว กับข่าวแรกของหนูน้อยอารมณ์ดีคนนี้เลยค่ะ มีเรื่องให้ต้องเคลียร์กันอีกแล้วนะคะสำหรับสาวเมย์เฟื่องอารมณ์ที่เจ้าตัวได้โพสต์ขายเสื้อผ้าของลูกสาวอย่างน้องมายูทำให้ชาวเน็ตบางคนไม่ปลื้มจึงเป็นกระแสที่ว่าทำไมไม่บริจาคอุตะงานนี้มีแฟนคลับออกมาปกป้องกันยกใหญ่ล่าสุดได้เจอสาวเมย์กับน้องมายูเจก็ไม่รอช้าค่ะรีบฉุดกระชากลากถูมาถามไถ่กันสักหน่อยว่าเจอกระแสแบบนี้เข้าไปซีเรียสบ้างไหมเอ่ยสาวเมย์
อย่างเรื่องบริจาคชุดเนี่ยเมย์เข้าใจนะ แต่พอดีว่าเมย์คิดว่าเอาชุดเนี่ยไปขายตรงนี้บางคนที่เขาอยากได้เราได้ใช้จริง ๆ แล้วเอาเงินไปทำบุญดีกว่า เพราะว่าชุดมาอยู่บางตัวอย่างเงี้ยมันก็ฟุ้งฟิ้งไงจะให้บริจาคก็มันก็จะไม่เหมาะอะไรเงี้ยเอาให้แบบบางคนบางครอบครัวเขาอยากได้แล้วก็เอาไปใช้เอาไปใส่
พอจะได้เห็นข้อความหรืออะไรอย่างงี้บ้าง
เห็นค่ะแต่เมย์เข้าใจนะเมย์ไม่ได้คิดอะไรแต่ว่าจริงๆอยากให้เข้าใจอีกมุมหนึ่งเหมือนกันว่า อาจแต่ว่าเราไม่ได้พูดแบบบรรยายอะไรเยอะว่าต้องอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรามีชี้แจงหรือว่าอะไรตอบโต้อะไรพวกเขาไหม
อ๋อไม่ค่ะไม่เพราะว่ารู้สึกว่าเรื่องเหล่านี้ไม่จำเป็นนะคะของแบบนี้เราทำเราไม่จำเป็นต้องบอกใครก็ได้เนาะ อ๋อไม่ค่ะอุ๊ยชีวิตมีเรื่องเครียดกว่านี้เยอะค่ะ
<laughs> เรื่องแค่นี้จริงๆ
พี่เมย์หลังจากนี้ต่อไปจะแบบว่าเลิกระวังหรือว่าเลิกขายเลยไหมคะ
อ๋อไม่หรอกค่ะก็ยังเป็นแบบบางครั้งตามงานต่างๆเขาก็คงอยากให้มีแบบนี้นะคะเราก็คงทำบ้างอะไรบ้างเป็นปกติแต่ว่าไม่ต้องห่วงค่ะส่วนใหญ่ก็ทำบุญอยู่แล้วนะคะแล้วก็เรื่องทำบุญอย่างเงี้ยเมย์ก็ทำเป็นประจำ
แหมมันก็จริงนะคะสาวเมย์ความคิดของคนแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันอันนี้เจเชื่อค่ะ ถือว่าเป็นรายการที่ออกอากาศมานานนะคะสำหรับสมาคมเมียจ๋าที่งานนี้เจแอบได้ยินมาว่ารายการถูกถอดออกจากผังของช่องซะงั้นงานนี้เจเลยต้องให้หนึ่งในพิธีกรในรายการสมาคมเมียจ๋าอย่างสาวหนิงปณิตาออกมาชี้แจงถึงประเด็นนี้กันหน่อยค่ะแล้วเรื่องที่เขาเมากันว่าสาวหนิงไปทาบทามนางเอกสาวอย่างใหม่ดาวิกามาลงเล่นละครด้วยเนี่ยเอ๊ะมันยังไงกันคะสาวหนิง
คือทราบล่วงหน้าก็ ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะค่ะประมาณอาทิตย์หนึ่ง
เขามีการแจ้งเหตุผลอะไรยังไงไหมคะ
ไม่ได้บอกเหตุผลแต่เราเองเราก็เข้าใจด้วยเหตุผลอยู่แล้วว่าอย่างเราทำงานมาตั้ง15ปีแล้วเนาะมันก็ต้องมีงานที่แบบตามผังเวลาที่เขาจัดสรรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เชื่อว่าทุกๆรายการที่ถูกจัดสรรลงมาเนี่ยมันก็เป็นรายการที่ดีแล้วก็ ถ้ารายการไม่ดีเขาก็คงไม่เอามาลงอยู่แล้วถูกไหมคะแล้วก็ทำทุกอย่างเวลามันถูกจัดสรรออกมาแล้วมันก็เพื่อประโยชน์กับคนดู ความรู้สึกเดียวกันทั้งหมดอะค่ะเพราะพอพวกเราทั้งพิธีกรเองทีมงานเองทุกคนมันไม่เหมือนมาทำงานอะมันเหมือน มาเจอครอบครัวทุกวันอาทิตย์พี่หนุ่มทุกวันเสาร์พี่หนุ่มแหม่มก็จะถามแล้วว่าจะกินอะไร อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีกับข้าวมาดูแลน้องๆมีปัญหาอะไรก็เหมือนพวกเราจะคุยกันค่ะ
เห็นว่าเทปสุดท้ายน้ำตาแตกกันเลยทีเดียว
น้ำตาแตกจริงๆวันนี้นั่งดูหน้าจอเหมือนกันตอน on air ก็น้ำตาไหลนั่งอ่าน message ใน IG ก็น้ำตาไหล
พี่หนิงค่ะขอถามมันมีเรื่องนางร้ายแบบว่านางร้ายผู้จัดไปขอคิวช่อง 7อะไรเงี้ยมาแบบให้นางเอก ใหม่ดาวิกาแบบร่วมงานด้วยอะไรเงี้ย
ค่ะอันนั้นจะถามว่าเป็นหนิงหรือเปล่าใช่ไหมคะ
เป็นพี่หนิง
จริงๆจริงๆไม่ใช่ค่ะไม่ใช่เพราะว่าจริงๆผู้จัดที่เป็นนางร้ายมีหลายคนเหมือนกันนะ คงไม่ใช่หนิง
แต่จริงๆพี่หนิงมีเข้าไปขอแบบขอน้องใหม่มาเล่นร่วมงานอะไร
ยังไม่มีค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นพิธีกรสาวสวยอารมณ์ดีก็ว่าได้เลยล่ะค่ะสำหรับสาวโอภัคจิรา ที่ตอนนี้อาการโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงของเจ้าตัวนั้นกำลังดีขึ้นตามลำดับทำเอาเธอเนี่ยดีใจกันยกใหญ่เลยนะคะ แต่ก็ไม่วายมีเรื่องให้เศร้าใจละค่ะ เพราะเจ้าตัวนั้นน่ะอยากมีลูกคนที่สองแหมงานนี้สาวโอวันๆกลัวโรคเก่ากำเริบหรือเปล่าคะสาวโอ
ใช้คำว่าอยากดีกว่าค่ะแต่ว่าไม่มี plan ใด ๆ ทั้งสิ้นเลยนะ ก็ยังไม่รู้แต่ถามว่าอยากอะอยาก
จริงคุณสามีเองเรียกร้องบ้างไหมคะ
ไม่สามีก็รักแสนดีมากแบบรักลูกมากแล้วก็เหมือนแบบว่าจริง ๆ แล้วเขาก็ไม่ได้มายนะ มันมีคนหนึ่งแล้วไงเขาก็เลยบอกว่าไม่ได้จำเป็นหรอกจะต้องมีอีกคนหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าในใจทั้งคู่แหละโอก็คิดว่าถ้าสมมติว่ามีง่ายเหมือนแสนดีนะ โออยากมีอีกนะ
ยังมีอาการอะไรที่เป็นอยู่ไหม
มีนะก็ทานยา ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ดีขึ้นกว่าเดิมแบบ 90% น่ะเหลือไว้ 10% ให้เราหน่อยเล่น
โอกาสหายขาดมีไหมคะพี่โอ
อันนี้โอถือว่าดีขึ้นแล้วนะคือเมื่อก่อนโอถึงจุดที่มันแย่ไงแต่ตอนนี้โอถือว่า90% ดีขึ้นเลย
ยังไงเจขอให้สาวโอมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ เจเป็นกำลังใจให้ค่ะ สู้ๆ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับว่าที่คุณพ่อลูกสองอย่างปอณัฐวุฒิด้วยนะคะ ที่ก่อนหน้านี้เพิ่งให้ทายาทคนแรกอย่างน้องภูแต่ล่าสุดดูเหมือนจะมีข่าวดีให้ได้ลุ้นกันอีกแล้วล่ะค่ะ เมื่ออยู่ๆเจแอบได้ยินมาว่าคุณแม่เอ๋พรทิพย์เนี่ยมีน้องได้2 เดือนแล้ว ว้าวแถมช่วงนี้อาเจียนหนักมากถึงขั้นงดรับงานแหมงานนี้เจได้เจอหนุ่มปอทั้งทีเลยต้องให้เจ้าตัวออกมาชี้แจงกันหน่อยละค่ะ สรุปว่าชัวร์หรือมั่วนิ่มกันแน่คะเนี่ย
เขาบอกว่าถือเคสจริงไหมพี่ป๋อ แต่ก็จริงใช่ไหมอย่างที่เป็นข่าว
อยากมีใช่ไหมคะพี่อย่างนี้
ไม่รู้ไม่รู้
อยากมีไหมคะ
ไม่รู้อะไรนะครับ
อยากมีไหม
อ๋ออยากมีสิอยากมีอยู่แล้วอยากมีอยู่แล้ว
2 เดือนแล้วใช่ไหมครับ
ไม่รู้
แสดงว่าดูเหมือนพี่ป๋อค่อนข้างถือเคล็ดกับเรื่องนี้พอสมควร
โหใครก็ถือ ใครก็ถือนะครับแล้วก็คือเอาง่ายๆเลยนะครับก็เดี๋ยวประมาณหลังวันที่6มาสัมภาษณ์ใหม่นะครับ
แล้วในช่วงระหว่างรอตอนนี้ค่ะ เรา
ไม่บอกใครไม่บอกใครไม่บอก
เราดูแลเขายังไงบ้างพี่เอ๋
ก็เต็มที่เต็มที่นะครับ ก็จะกินอะไรก็ให้กินละ
เนี่ยแล้วมันมีอะไรทำให้รู้สึกว่าเราพอได้ลุ้นกับเรื่องนี้เลย
ก็
มีอาการอะไรยังไงเราจะ
มีอาการไหมก็ ไม่รู้สิ เฮ้ยเขาไม่ให้พูดไม่เหรอ
ลุ้นไงลุ้นเฉยๆ
อ๋อลุ้นอ๋อก็ลุ้นก็มี แบบ เริ่มมีอ้วกบ้างแล้วอะไรเงี้ยครับอะไรเงี้ยครับไปไหนอย่างงานวันนี้จริงๆต้องเป็นเอนะ จริงๆต้องบอกเลยว่าจริงๆต้องเป็นเอครับคือปกติผมจะไม่ได้ออกงานกับภูมากเพราะว่า ภูเขาจะเอาคุณแม่มากกว่าอะไรเงี้ยก็หมายว่าจะเป็นเอนี่ก็มาแทนอันนี้งานนี้ก็มาแทนเพราะว่าคุณแม่ก็ไม่ไหวแล้ว
เอาเป็นว่าเจจะรอดูนะคะหนุ่มปอ เป็นอีกหนึ่งสาวมากความสามารถนะคะสำหรับนางเอกหน้าหวานอย่างน้ำฝนพัชรินที่ช่วงนี้เจไม่ค่อยเห็นงานละครเลยค่ะไม่รู้ว่าหายหน้าหายตาไปไหนเอ๊ะหรือว่าจะหันหลังให้กับวงการหรือเปล่าแต่ล่าสุดเจก็แอบไปเห็นในไอจีของสาวน้ำฝนที่ลงรูปคู่กับหนุ่มไอซ์พิชพงศ์พร้อมแคปชั่นหวานๆแหมและแบบนี้ไม่กลัวตัวจริงอย่างไฮโซเกิลหึงหรือคะสาวฝน
ก็คือเหมือนกับฝนได้โอกาสจากทางช่องนั่นแหละค่ะ ช่องก็มอบโอกาสให้เราได้ไปทำพิธีกรรายการแจ๋วช่อง 13 Family ยังเป็นนักแสดงอยู่ด้วยค่ะ แต่ว่าก็รับพิธีกรด้วยเพราะว่ามันเป็นอีกงานหนึ่งที่เรารักแล้วอะได้ทำมาปีกว่าที่ช่อง Family เหมือนได้ฝึกฝนอะแล้วก็รู้แล้วว่ามันเป็นอีกอันหนึงที่รักแล้ว
คนเลยมองว่าพี่ฝนเฟดจากละครมาเป็น
ไม่เฟดนะคะ ยังทำอยู่ค่ะ ก็ยังถ่ายละครอยู่แต่ว่าละครฝนเพิ่งปิดไปประมาณวันที่ 8 ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
นะคะมีเหมือนมีข่าวว่าความสัมพันธ์ของพี่ฝนกับพี่เจิ้นไม่คุยกันแล้ว
ไม่จริงค่ะ ไม่จริงค่ะยังคุยกันเหมือนเดิมปกติค่ะ
เขาบอกว่าหนึ่งในนั้นเป็นเพราะว่าพี่หันไปสนิทกับไอซ์
โอ้ยฝนสนิทกับไอซ์มาตั้งนานแล้วค่ะ เพราะว่าเรียนอยู่ที่มสวด้วยกัน จบมาด้วยกัน ตั้งแต่รู้จักกันตั้งแต่ปีหนึ่ง
ช่วงหลังๆมีสนิทกันมากเป็นพิเศษไหมคะเพราะเห็นแคปชั่นหวาน
โอ้ยแคปชั่นหวานมาตั้งแต่ปีหนึ่งแล้ว เพราะว่าเราเป็นเพื่อนที่สนิทกันมากค่ะ
แล้วกับพี่เกิ้ลตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
ดีนะคะ ก็ยังปกติดีทุกอย่าง
หลังจากที่มีกระแสข่าวในโลกโซเชียลว่า มีนักแสดงคู่จิ้นชื่อดังหนึ่งคู่ เป็นคู่จิ้นลวงโลกก็ทำเอาหลายคนต่างมุ่งไปที่คู่ของหนุ่มหมากปริญและสาวคิมเบอรี่ แต่ทั้งคู่ก็ได้ออกมาโต้ข่าวยืนยันว่าไม่ใช่ตนแน่นอน แต่ก็ไม่วายมีคนโยงว่าคนที่ปล่อยข่าวลือก็คือสาวมิ้นท์ชลิดา และคุณแม่ร่วมมือกัน โอ๊ยมันยังไงกันล่ะคะสาวมิ้นเพราะก่อนหน้านี้เจ๊ก็เห็นว่าเรามีข่าวเกาเหลากับคู่นี้อยู่ เอ๊ะ แล้วไหนจะข่าวเมาที่ว่าสาวมิ้นเกาเหลากับสาวยาย่าอุรัสยาไหนออกมาชี้แจงแถลงไขให้เจฟังด่วนสิคะสาวมิ้น
ไม่มีนะย่านี่ยังเพิ่งคุยไลน์กันเมื่อวานเองอ่ะ ไม่ใช่แน่นอน
กับยาย่าก็คือยังโอเคเหมือนเดิม
ยังโอเคเหมือนเดิมค่ะ ก็งานรับปริญญาไม่ได้ไปทั้ง2วันก็คือติดงาน แล้วก็ส่งดอกไม้ไป congrats แล้วก็คุยกันเรียบร้อยแล้วค่ะ
คู่จิ้นลวงโลกอย่างเงี้ยคนเขาก็ลือว่าเราเป็นคนปล่อยข่าว
ทางเราเป็นคนปล่อย
เกี่ยวอะไรกันหนู <laughs> ไม่น่าจะเกี่ยวไม่รู้
จะโยงมาหาเราเขาก็จะโยงมา
ไม่ ไม่รู้อะค่ะ เพราะหนูรู้สึกหนูยังไม่ได้อ่านเลยอะแต่ว่าคือเห็นแค่แบบหน้าของข่าวว่าแบบมีสัมภาษณ์อะไรเงี้ยผ่านอินสตาแกรมแต่ว่าเนื้อหาอะไรเงี้ยไม่รู้เรื่องอะ
มาให้สร้างกระแสเพื่อจะก่อข่าวยาเสพติดอะไรประมาณนี้แหละมิ้น
อ๋อคงไม่ใช่หรอกค่ะเพราะว่า ไม่รู้ว่าจะไปทำเพื่ออะไรอย่างเงี้ยไม่น่าใช่แล้วแหละ
เครียดไหมแบบคนมองแบบ
หนูว่ามันเป็นเรื่องปกติที่คนจะมองว่าเพราะแบบเคยมีข่าวทะเลาะกันมันก็คือเรื่องปกติที่คนก็ว่าพอข่าวไม่ดีก็ทางนั้นปล่อยมาทางนี้ปล่อยมามันเป็นเรื่องที่ คนมองมากกว่า
เขามองไปแบบเป็นลามไปจนถึงคุณแม่ของเราด้วยว่าแบบเป็นคนปล่อยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้สิคะหนูไม่อยากให้ไปพาดพิงถึงแม่อีกแล้วอะเพราะว่า มันจบไปแล้วก็คือหนูว่าหนูเป็นคนแมนพอนะจบก็คือจบจะไม่มีแบบไม่ไหว้ไม่เจอหน้าไม่สวัสดีไม่มีแน่นอน
สาวมีนเขายืนยันขนาดนี้ว่าติดงานเคลียร์นะคะคุณผู้ชม เป็นหนุ่มหล่อมาเซอร์อีกคนที่หันมาทำธุรกิจอย่างจริงจังสำหรับหนุ่มโทนี่รากแก่นกับร้านตัดผมสุดฮิตแถมกระแสตอบรับก็ดีดีสุดๆเลยแหละค่ะจนทำให้เจได้ยินมาว่าตอนนี้ขยายสาขาที่2แล้วแหมธุรกิจรุ่งขนาดนี้จะมีเวลาไปสวีทหวานกับสาวลินกมลพันธ์บ้างไหมเนี่ยและได้เจอกันบ้างหรือเปล่าคะเพราะเจเห็นหนุ่มโทนี่งานแน่นเวอร์แบบนี้ไม่กลัวสาวลินน้อยบ้างหรอคะ
ก็ไปได้เรื่อยๆครับไปได้เรื่อยๆอะไรนะครับ ตอนนี้ก็หลักๆก็เป็น Smile Club นะครับเป็นร้านทำผมที่ทำกับเพื่อนๆอีก2คนนะครับอยู่ มี2สาขาอยู่ที่สยามแล้วก็อยู่ที่เอกมัยครับ สักพักหนึ่งครับสักพักหนึ่งเพราะว่าหลังจากที่เราเปิดสาขาแรกที่สยามแล้วก็ feedback ค่อนข้างดีดีเกินคาดอะไรเงี้ยเราก็เลย ได้มีเงินทุนไปทำอีกสาขาหนึ่งใกล้ใกล้บ้านเราขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยครับเราจะได้แบบเหมือนกับมีโอกาสได้เข้าไปตัดบ้างอะไรบ้างเองเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่สยามนี่คือจะเป็นน้องๆน้องๆที่เก่งมาก2คนนะครับที่เราคัดเลือกมาแล้วเขาก็รักใน Smile Club แล้วเขาก็มาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยครับ ยังเลยครับยังเพราะว่าตอนนี้ plan ถ่ายหนังถ่ายละครอะไรเงี้ยครับมันยาวจนถึงต้นปีหน้า
เราเจอกันบ่อยไหมคะ
เจอกันครับ คือ ผม พยายามให้เขาเข้าใจในสิ่งที่เราทำมากกว่าครับว่าเราไม่ได้ไปเกเรเราไม่ได้ทำอะไรมันเป็นอยู่ในช่วงที่แบบ เราก็มีหลายสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบอะไรเงี้ยครับถ้าเกิด เขาเข้าใจตรงนี้ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ
อุ๊ย อะไรจะดีขนาดนี้ งานรุ่งรักเลิศ happy สุดๆเลยใช่ไหมล่ะคะโทนี่
ในใครรัก EDC ส่งเสียงมาดังๆหน่อยครับ
ผ่านพ้นไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมดีๆ ที่หนุ่มๆวง ETC ได้มาสร้างความสนุกประทับใจในมินิคอนเสิร์ต ETC Exclusive Micro Party ที่ได้ร่วมร้อง ร่วมฟิน ร่วม Charity สร้างรอยยิ้มกับมูลนิธิสร้างรอยยิ้ม Operation Smile Thailand เพื่อช่วยเหลือด้านศัลยกรรมแก้ไขภาวะปากแหว่งเพดานโหว่และความผิดปกติบนใบหน้าให้แก่เด็กๆทั่วประเทศ โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ
ครับสำหรับที่มาที่ไปสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับ ก็จริงพวกเรา ETC นะครับ ออกซิงเกิลใหม่กัน ก็เป็นซิงเกิลใหม่ที่ เป็นซิงเกิลแรกจากอัลบั้มที่ 5 ในรอบ 2 ปีที่เราห่างหายกันไปนะครับ แล้วก็กลับมาครั้งนี้ก็เลยมาพร้อมกับกิจกรรมพิเศษ พร้อมกับ ชื่อเพลงนะครับ ชื่อเพลง Cry Like a Baby ก็คือร้องไห้หนักมากนะครับ แต่ว่าเราจะเปลี่ยนเสียงร้องไห้ให้เป็นเสียงหัวเราะเป็นรอยยิ้มของน้องๆนะครับที่ผ่าตัดโรคปากแหว่งเพดานโหว่นะครับ ซึ่งในวันนี้เราก็เลยรวมตัวแฟนคลับกันที่ชื่นชอบพวกเรานะครับ แล้วก็ร่วมกิจกรรมกันมานะครับ วันนี้เข้ามาร่วมทำบุญด้วยกันในคอนเสิร์ตเล็กมินิคอนเสิร์ตวันนี้ครับ
ซึ่งภายในงานนี้นะคะยังมีการจัดจำหน่ายทีเชิ้ตลายการ์ตูน จากศิลปิน Illustrator สุด hip และเปิดตัวซิงเกิลแรกในรอบ 2 ปี แถมยังมีโชว์พิเศษพิเศษจากหนุ่มๆวง ETC อีกด้วยค่ะ เอาเป็นว่าสำหรับใครที่พลาดไปเจก็มีภาพบรรยากาศมาให้ชมกันค่ะ
ในใครรัก EDC ส่งเสียงพร้อมกันดังๆหน่อยครับ ฟ้า ที่เธอมองไม่สวย มันต้องมีอะไรคอยช่วยที่ทำให้ดูชัด ภูเขา ที่ไม่เคยสาดแสงเธออาจจะมองเหมือนมันร้อนแรง ทั้งที่จริงนั้นไม่มีอะไร ขอเพียงเปิดตาไม่มีอะไร และมองกลับมาอยู่ที่ตรงนี้ และลืมอดีตเธอนะอนาคตยังไม่ผ่านมามาใช้เวลาอยู่ในปัจจุบัน นี่นะชีวิตต้องคุยและรักกันเข้าใจต้องคุยให้ลึกซึ้งในหัวใจ จะพบคนที่คุยกันมาตั้งนานเขาคนนั้นคือฉันในเมื่อวานลองคุยกับเขาว่าฉันต้อง
โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะสำหรับช่วงแรกกับข่าวคราวที่เจนำมาฝากกันแซ่บโดนใจไหมเอ่ยช่วงหน้าคนคอฮอลลีวูดไม่ควรพลาดนะคะ เดี๋ยวเจดื่มน้ำสักครู่ ช่วงหน้ากลับมาเจอกับเจกันต่อใน Miss Holly Update ค่ะ
Starberry.